หมายแรกอุ้ยตัวใหญ่ด้วย อุ้ย กดกด ตัวนี้ใหญ่จริงๆอุ้ย โอ้ยแบบ เฮ้ย โน่น It's big fish. สวัสดีครับเพื่อนๆชาว thirteen Crowns FishingTV วันนี้พาเพื่อนๆมาตกปลาแบสกันครับผมนี่ขึ้นเรือกันสองลำเลยวันนี้ งานกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับผมเรือสองลำเลย หมายเป็นแม่น้ำใหญ่ครับผมแม่น้ำยองซานคังนะครับ ลงยาวๆเลยเลาะๆเลาะๆไปตกปลาแบสกันครับผม อืม โอเคครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ ลงเลยนี่ปปอนพี่มี่พี่ละ เหมือนเดิมครับผมทีมงาน นี่กินอะไรครับเนี่ย
กาแฟ
สตาร์บุ๊ก <laughs> โอเคครับผม
จะไปไหนรอด
เอาว่าไงสายปั๊ม จืดจืดจืด เอากำลังกายขาก่อนครับอันดับแรก วอร์มวอร์ม
วอร์มกันไหนเนี่ย
อันนั้นเต่งแล้วครับลำนั้นเต่งละ ลำนี้ใหญ่ โอเคครับผม เทอร์โบคู่ครับ สองเจโบ ปอนไปนู่นละ <laughs> มันรีบ โอเค
โอ้คือจับมึง นี่ไหม
อัศจรรย์เลยสุดยอดเลย หันหันหัวไหมไอ้ละ
สวยจัด ฮะ
หันหัวไหม
หันไปเลย
เอากี่ตัวล่ะปลา
โอ้
เอาละ
เขาสั่งไว้สองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อเหรอวะ
หมายแรกอุ้ยตัวใหญ่ด้วย อุ้ย กดกด ว้าว nice bass wow case มาได้ มันระเบิดสปาเกต
อุ้ยเบลอ
สวัสดีครับ nice fish โอ้ยเฮีย โอ้ nice fish เฮ้ยสวิงสวิงสวิงท้ายเรือ
โอ้
nice fish big fish very good ไม้เดียวเลย ว้าว
เรื่อง
nice fish เอาทีมมาวัดปลาดู ว้าว
ไหนไหนไหน
nice fish หดซับ
เอา gripper เปล่า gripper
เรียบร้อยครับผม ปลาแบทตัวแรก ฮะ ไม่โถบอกแล้ว
ไม่ใหญ่หรอกห้าสิบเซน
ไม่ใหญ่คือไม่ใหญ่คือสลัดทิ้งเลยนะ
ไม่เอา gripper อีก
ไม่เอา
ไม่เอา
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย
ย่า นี่ครับผมว้าว This is the best black bass hey go home my fish <laughs> โอเคครับผมโดนแล้วครับ yeah
เริ่มเลย
โอเคดูกันต่อ
ออกมาจากป่า
โอเค
ป่า
this is ใหญ่มาก ไปเลยครับ โอ้โห โอ้เอ้าลืมวัดเลยห้าสิบครับประมาณห้าสิบเอ็ดห้าสิบโอเคครับผม
ห้าสิบสาม
โอ้โหอะไรนะ
เอาเนี้ย เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
โอ้โหไม่โดน The big fish <laughs> ไอ้เหี้ยกัดบากกายับเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านกลาง ไปกลางเลยตีได้รอบเลย
ไอ้เหี้ย กบยางดีกว่าเชื่อดิ ตีไกลกว่า
แต่ถ้าซับจะออกอยู่เนี่ย
มันตีไกลกว่าไม่ใช่เลยหรอก
ซับน่าจะดีกว่า
กัดเหมือนกันอยู่แล้วนะ ก็จับมันหนา โอ้โหดันน้ำมาโอ้โห เหี้ย โอ้โหตัวนี้พี่ลายุดเลย โอ้ยสัตว์ใหญ่จริงๆ โอ้ตัวนี้ใหญ่จริงๆ
ไหน ที่มันอ่ะ
น่าอยู่นะ ดูดิ
มัดหน้าเลย
ดูดิ โอ้ยสัตว์พี่เมย์ดูขึ้นดิ โอ้ยตัวนี้ใหญ่จริงๆโอ้ย โอ้ย What's the again? Hey, hey, the big fish.
ไอ้เหี้ยจะยกอยู่แล้วนะเมื่อกี้
Man
เบาเบาเบา
โอ
จะยก้อยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้ยปล่อยไปสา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 ย
จะยกอยู่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย ควยเอ้ยมึงกัดที่อัดแล้ว แม่ง ไม่รู้หรอกโอ้ปลาแค่นี้ทิมรัวกันเงินเลย
ไม่กลัวดวงเบ็ดเลยดิมันโดนอ่ะ
โอ้
อุ้ยนั่นไง
มีอีกเว้ย
คนละตัว
ไม่ใช่ไอ้นี่มันตามดันมานี่เลย โอ้ อะไรวะทิ้ง ปลายางหยุดไว้เฉยๆก็แดก โอ้ the big big fish โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยนะผู้ชมดูดิ
แม่งหกสิบได้มั้งไม่ถึง
เท่ากัน
ห้าสิบกว่า
เท่ากันเท่ากัน
ว้าว this big fish nice ไปเลยครับ โอ้เย่แน่ปล่อยดีๆก็ไม่ปล่อย ไอ้เหี้ย
หยุดเหยื่อไว้เฉยๆเลยนะเมื่อกี้นะ
เนี่ย ไอ้ย
โอ้ย อี
มันแล้วครับวันนี้มันเลยบอกเลย
แม่ง
กบยางคันมันนิ่มมันวัดไม่เข้าหรอก
นี่มันกัดไม่โดน
ไม่ถ้าเกิดคันอื่นนะคันนี้มันเข้าอยู่
ไม่เข้าทรง อุ้ย ปะไนปะไน
เออตีมือเดียวเลยสบายเลยว่ะ
แม่ง ตามอีกมาแม่งโคตรไก่ดูดิดูดิมาแล้ว สัตว์บุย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 ไอ้ตัวนี้บุย
อ่าคลื่นนะ เดี๋ยวมันโดนพี่เดี๋ยวมันโดนพี่
ห้ามเอาปลายางแช่น้ำไว้นะ มันจะเอาเป็นการเอาเปรียบกันเกินไป
แม่งกัดเหมือนของไอ้ปอนเลย ไอ้เหี้ยแม่งจะยกอยู่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ แม่งตามวิ่งมามากัดพี่มี่ไว้บอล โคตรเถื่อนเลยสัตว์ เฮ้ย โน่น It's big fish
มาแล้วมาแล้ว
It's big hey It's big fish โอ้เล็กว่ะคุย Oh yeah summer hey
เหมือนกันเหรอ
โอ้โห โอ้เย่โอ้เย่ โอ้ไม่เล็กนะครับผม โอ้ยสวยเลย
ไม่เล็กไม่เล็กโลกว่า
โอ้เย่
โลกว่าได้
โอ้โอ้ไม่เล็กนี่หว่า
โดนอีกแล้ว <laughs> งั้นก็โดน
Big fish ตักหน่อยตักหน่อย
เมื่อเป็นฝั่งไหนได้
Yo get Oh yeah
อย่าให้มันโดนเรือนะ
บากาโอ้โห
เสียวเลยเมื่อกี้เนี่ย
บากาบากาโอ้เย่
ไม่รู้ว่าดังยัง
โอ้นั่นก็ big fish เหมือนกันครับผม โอ้ตัวแค่นั้นนะ เออ โอเคครับผม
อะไร
บากา
ไม่โดนกับเขาเลย
นี่ครับ หน่วย นี่วัดป่า ยังไงสวิงได้ไหมไง The big fish
ครบ ตัวหน่อยแม่งฉีกหมดเลยอ่ะพี่ละ
<laughs> อู้ดูครับเธอดิบอลขึ้น
มันต้องซื้อถึก
ว้าว
ห้า
ซื้อแพง
สี่สิบหกครับผมสี่สิบหก
สี่สิบหก
เย็ด
ตัวนี้สี่สิบหก
ปลดปล่อยเลยปลดปล่อยเลย The big fish เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยปอน
แต่ซุ่มนี้มันเป็นสปริง
ปล่อยเลยปอนปล่อยเลย
แบบนี้ไหม
เออมันเป็นของญี่ปุ่น
ต้องว่ามันดีเลย
บ่ขาดเอาเลยครับ
เดิน
บ่ขาดบ่ขาดเลยตรงปากอ่ะ
ไปเลยครับ บาก้า
นิ่มครับ
โอ้โห เนี่ย Catch and release The big fish
ฟิตฟิต
skipping เคยเห็นไหม
เดินมาแล้วเห็นไหม
อยากดูดบุหรี่ยังไม่มีเวลาต่อเลยเนี่ย เหี้ย
ดูดูคนตกใจแล้วอีก ไม่อยู่นี่
เฮ้ยคอกว่ะนอก
ออกเลยเหรอ
นู่น
อ้าวชิบหายแล้ว
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยฮะ นี่ก็ปิ้งไม่พักเลย เออ
วิ่งอย่างเดียว
นั่นไง
โตปลายางมันจะมาเทียบเท่าพี่เบิ้มได้ไง <laughs> อะไรตีกันตั้งนานไม่กัดอะไรอะอะไรอะ เออดู ต้องบาก้าเอาแล้ว
ปากกาแม่งยับเลยวันนี้
มันเคาะไง มันเหมือนลูกนก <laughs> กัดไม่โดนไอสัตว์ไม่ได้โดนเหยื่อเหี้ยอะไรเลย ไซส์สวยอยู่นะ สี่
กัดม้วนๆอ่ะ
สี่สิบกว่าเออรีบแดกรีบแดก
ตัวเก่าหรือเปล่า
อุ้ยขึ้นตามพี่มีใหญ่ว่ะ <laughs> นูนมาเลย
โอ้ยไม่ตรงแล้ว
The big fish big fish ด้วย <laughs> โอ้ยตัวนี้ไซส์สวย ปลาแม่งตัวเท่ากันหมดเลยสัตว์ แต่ว่าสี่สิบ up
แม่งมันอ่ะ
Big fish double hit หัว big fish บากา
ไปอยู่ล่างไปอยู่บน
ตายแล้วกู
ตาย
ใครอยู่ใต้ใครอยู่บนวะ
เยี่ยมปลาแม่งสองตัว
ใครอยู่บนวะ
ทีละสามตีตัวนี้ดู
นี่นี่อยู่ล่างนี่อยู่ล่างนี่อยู่ล่าง
อุ้ยขาดแล้ว
แพ็คคู่ The big fish
แม่งเรือไปเลย
big fish โอ้ โอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้
โอ้โคตร
โอ้ย
big fish
ใจ
ตัวเลย ตัวนี้ใหญ่
oh my god
โอ้โหตัวนี้มีสองโลกว่า
โอ้ว้าวโอ้โหปอน
แน่นอน ระวังระวังเกือบ
ไอ้เหี้ยมาดูตัวนี้ดิ
อย่าให้โดนเรือนะ
ตัวนี้ไม่ขึ้น
อย่าให้โดนเรือ
โอ้ my god big fish ของแท้ มาดูมาดู
นี่ลูกสมุน
มาดู มาดูตัวนี้ปอนมาว่าตัวนี้ดิเฮียตัวนี้โคตรใจเลย big fish โอ้เต็มคำเลยบาก้าหายไปเลย
โอ้ไม่งั้นได้นะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ my god big fish
ว่าอยู่
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยตัวนี้
ขึ้นตามมา
ตัวนี้โคตรหนาเลย โอ้ my god เย้
ดูมีลูก โอ้ตัวนี้มีห้าสิบ ถึงเปล่าวะ น่าจะถึงดิเมื่อกี้ยังถึงเลย
ถึง ไม่ถึงให้ตบเลยตัวเนี้ยห้าสิบอะ เกือบ
โอ้ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าน่ะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบเป๊ะห้าสิบเป๊ะ
ว้าว
ห้าสิบสอง
ห้าสิบหางล่างถึงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวปากยัง
ห้าสิบสองแล้วห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบสอง
ห้าสิบเอ็ดกว่า
ห้าสิบเอ็ดเป๊ะเลยถ่ายรูปไหม
ห้าสิบเอ็ด
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย อ่ะ เห็นไหม
ถ่ายปล่อยถ่ายปล่อย
โอเคครับ ไปเลย
ชิ่งเทเลลิส
Catch and release the big fish
ลีฟ
big fish ของแท้
กี่ตัวแล้ววะเนี่ย
วู้ฮู้
ไปแล้วมันนิ่มๆอีกเจ็ดตัวแล้วอีกอีก
yeah nice
Big fish
กี่ตัวแล้ว
big fish อีกสามตัวแล้ว
big fish
อีกสามเหรอ
โดครับ เหมือนดูดูปลาโปเลยครับผม
เยี่ยมปลาเล็ก
โอ้ ไอ้เหี้ยเล็กเกิน โอเคครับผม
เหี้ยเล็กเกิน มันมันมันวันนี้
Baby bass Oh my god, this big fish. แม่งสงสัยคิดว่าสกัดไม่โดน
ขึ้นมา
อุ้ยเบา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 
เฮ้ยเฮ้ยตัวตัวสวยด้วย
บู big fish
ตัวสวยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว big fish
อยู่ไหนละขึ้นละขึ้นละ
ตักก่อน ตักก่อนตักก่อน
นั่งบนเลย
คิดว่ากัดไม่โดนส่งสลืมเลย Oh my god โอ้ฮะ
คันเล็กคันเล็ก
สี่สิบ สวิงแม่งโคตรมีประโยชน์อ่ะจริง
สวิงสวิงโคตรได้ใช้อ่ะ
ได้ใช้งานแล้ว นอนตายอยู่บ้านตั้งนาน
โอ้
ตักซีแวนไม่ได้ตักเลย
ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่
เออ
ตัวสวยอยู่
Oh my god, big fish.
พูดตอนไหนวะ
<laughs> พี่มีกี่แต้มแล้ว
สาม
ว้าว
เอามาตักแป๊บกัน
nice <laughs>
ตัวสวยนะ
นี่ สวยๆครับผม เย่ไปเลย เดี๋ยวถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ไปเลยครับ
ไซส์เกือบโลมั้งตัวเนี้ยนะ
โลกว่า
โลกว่าอะ
อืมโลหน่อยๆนิดๆโลหนึ่ง สวยงามกัดข้างเรือตกใจหมดเลยนังตับเลย โอเค
กัดอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย ตัวเล็ก
โดนโดน กัดตามมาตัวเล็กชิบหายเลยโอ้คัดคัดคัด
คัดคัดคัด
เทียบเลยฝั่งนี้อีก
โดนอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม กล้องมันค้างเพิ่งจะติด บาก้าอีกแล้ว <laughs> เลม บาก้าฮอตจัดเลยอะ
นี่ไง
โดนจนได้
โดน โดน โดนโดนโดน
ตัวสวยด้วย
กบยางอ่ะ โอ้ตัวเล็กเอง โอ้ เต็มคอ
โอ้โห ดูขึ้น
เต็มคอ
โอเค ดูแล้วครับ บาก้าไป ไปให้มั่วไปหมด <coughs> กัดให้มันยับไปเลย
เดี๋ยว
เอาพี่ลาก็โดน
โอ้ยเต็มเล็ก
เอาเข้าไป
อีกสตาร์มาให้พี่หน่อยดิ เราขายเหยื่อเราหน่อย
สตันคิงโดนแล้ว
สักครู่
เราขายเหยื่อเราหน่อย
เอาถ่ายรูปให้
สตอมคิงก็โดนครับผมท่านผู้ชม
อ่ะ มาแล้วสตอมคิงแต้มแรกเลย ของวันนี้ เต็มปาก
สตับ
สวยงามครับ
สตับอยู่ไหน
สต็อปอยู่นี่
ฝากไว้ด้วยนะครับ
สตับมาเหยื่อ
เอาสีอะไร
สีอะไรก็ได้มาเอาไปดิ
ผมพี่ปิวลมนะสตอมคิงนะ
ขายเหยื่อเราหน่อย
อีเหลือง โดนไปแล้วไปเลยครับ
ไป ยู เอ้าลืมถ่ายรูป
นั่นไงเห็นไหม
โอ้โหตามกัดด้วย
โอ้ล่าเลยเว้ย
อื้อหือกัดด้วย
นั่นไง เอา เอาโดนของใครครับโดนของใครครับ โดนพีลาครับ
โอ้โหวิ่ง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 
วิ่งหัวคันคันคันนะคนโอ้คันโอ้ วิ่งวิ่ง
กัด
ดิ้นดีชิบหายเลย ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นหรือเปล่า โอ้ยติดกระจับเล็กนิดเดียว
โดนครับ
มาไม่ผม
ขวามือขวามือปลาไล่กัดเมื่อกี้เนี่ย
เอามาไม่ผม
โดนโดนปล้น
นี่โดนแล้ว ไซส์มีไซส์ขึ้นมานิดนึง
ไฮโล โลฟา
โลยาวขึ้นเลย โดนแล้วครับผมสัตตาบ สีดำ
ดาบ สีดำอีกแล้ว แต้ม
โอเคครับสัตตาบ
สัตว์ตับโดนไปแล้ว
ปะบงปะแบดปะชงปะช่อน
โดนหมด
ไม่เหลือโอเคครับ
นี่สีดำ
Catch a little it be fish from Gekesh but go gosh
ตาย
โอเค โอ้เย่
ตายแล้ว
เรียบร้อยครับผม What the get but hey wow โดน โดน โดน
สัตว์ตับ
เป็นไงสตาร์ อัพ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 ไอ้ยา
ไอ้เหี้ย
แรง
โดนอีกแล้วพี่มีแม่งแต่ละตัวนี่แบบ
เน้นๆอ่ะ
ตัวสวยด้วย
หน้าบ้านอะ
แม่งมีแต่ดังๆเลย ตับ
ตับจริงๆครับ
ตัวสวยๆเลยถ่ายรูปป่ะ
ถ่ายดิ นี่ stop โอเคถ่ายรูปหน่อย โอเคครับผมไปเลยเนี่ย เย้ โอเค ปลาเยอะมาก
แต้มที่ห้า
โอเคครับนี่ บิ๊กแบสไป วู้ฮู้โอ้โหซิงโอ้ใต้ท้องเรือไปเลย
อุ้ยเชี่ยชนขา
โอ้ย
เชี่ยไม่ตกใจ
มุดเข้าใต้ท้องเรือ โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วก็ตกต่อ อืม นู ที่กินข้าว นั่งฟอบเรือเลย โต๊ะกินข้าวเป็นไง หกสิบเซน กะเพราเพียบ ลูกไก่ต้มผักไก่ อะไรวะ
ขี้เกียจ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
ระวังใต้ดิน
ทำให้กระเปะ อืม เอาครับกินข้าวก่อน
เราใต้ดิน
กี่ตัวแล้ววะเนี่ย
วู้ฮู้
ไปแล้วมันนิ่ม
เย้